สวัสดีครับ อยู่กับช่องซัน จักรภัทรเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีความอยากกิน KFC กับคนข้างหลัง ก็เลยมาที่บิ๊กซี สาขาไทรน้อยนะครับ นี่มาคนข้างหลัง มาแบบเร็วๆเลยด้วยความอยากกินเดี๋ยว ผมจะถ่ายตอนกินให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่สั่ง KFC ก่อนเลยป้าย ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้า KFC กัน ไป นี่ ไป สั่งกินชุดไหนอะ ฮะ ขอตัวสั่งก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้สั่งเป็นชุดอะไรนะเอ๋อ ชุดอะไรนะเอ๋อ ชุดพอใจอะไรวะ นี่ใบเสร็จเรา ตอนนี้ก็ทำเพียงแค่รอออเดอร์ เดี๋ยวไปพบกันที่บ้าน อุ้ย อีกคิวเดียว เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านเลย ไป อันนี้เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ดูนี่ นี่ เอาอันนี้ก่อนที่ชัวร์ก่อน ก็ อันนี้ก็จะเป็นแคปชั่นของเขานะ นี่ ลดการกินไก่คงไม่ไหว แต่ลดการใช้พลาสติก อ่ะ ของชัวร์อันนี้เป็นสโลแกนของ KFC สปอนเซอร์ได้นะครับ ผมได้เป็นชุดไก่อะไรนะเหรอ ชุดไก่
อะไรพอใจ
อ๋อ ชุดไก่พอใจ อันนี้ผมก็เอาไก่มาเลี้ยงที่นี่หมดแล้ว นี่เป็นไง น่ากิน น่ากิน ส่วนเฟรนช์ฟรายนี่ ผมได้อัพเป็นชุดจัมโบ้นะ อันนี้ที่เหลือเสียดาย ก็ตอนนี้ก็จะกินกัน กินกันเลย เดี๋ยวกินกัน เดี๋ยวเอาเต็มที่ อีกซอส อีกซอส เอาซอสมะเขือเทศหรือซอสพริก ซอสอะไร เป็นไร คนข้างๆไม่ค่อยอยากออกกล้อง เราก็อยากให้เขาออกเหมือนกันแหละ เราก็สร้างช่องด้วยกันนะ เอาเบี่ยงๆกล้องไปหน่อยนึง จะได้เห็นมุมอีกนิดนึง
เออ เดี๋ยวกูจบมึงเลย
ตบทำไม เราก็จะกินกันเลย ก็กินเฟรนช์ฟรายก่อน อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กลับมากินบ้านก็อร่อยนะทุกคน บ้างก่อน <laughs> อร่อยไหม ไม่ตอบด้วย อร่อยนะทุกคน ทุกคนคงอาจจะเคยกิน แต่วันนี้ด้วยความที่หิว คนนี้เขา เป็นใบ้เขาไม่อยากจะพูด หัวเราะหัวเราะหัวเราะเป็น หัวเราะเป็นแต่คุยด้วยไม่คุย ขออนุญาตดูดนิ้ว อร่อยอร่อย เอาไม่เอาชุดอื่นอ่ะเอา เริ่มต้องขยับแล้ว โต๊ะผมมาตั้งตรงนะแต่อีกคนนึงมันไม่ค่อยนั่งตรงไง มันนั่งอยู่ข้างโต๊ะ นี่ทุกคนดู อย่างแจม เป็นเมนูถูกใจคนอ้วนอย่างเราอีกหนึ่งคนเลย นะโดนแย่งไปกับมือด้วยเป็นไง คนข้างๆพูดหน่อยดี อย่าเพิ่งรีบกินเดี๋ยวคลิปจบเร็ว ป้อน อร่อยไหมช่วยตอบหน่อย อย่ายักหน้าดิคนดูเขาไม่เห็น ตอบหน่อยอร่อยไหม ไม่ตอบด้วย นี่แป้งบีบซอสมาเอ้ยไม่ใช่มันซอสมะเขือซอสพริกเข้าไปนี่ เอาทิชชู่ไหม ขอได้ทิชชู่ละ มันมือ เป็นไฟเป็นไฟ นี่ก็เป็นซอสมะเขือเทศ จัดไปด้วยครับ น่ากินไหมน่ากิน อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้จ่ายไปเท่าไหร่นะ
199
ไอชุดนี้199แล้วก็บวกเพิ่มอะไรนะเป็นไฟ 20เป็นเท่าไหร่วะ
เป็นไฟ
เป็นร้อยเป็น209ป่ะ
อืม
209ป่ะวะ ใช่ดิ209 219หรือ209 209ก็วันนี้มาเปิดด้วยเมนู ไก่ KFC วันอื่นคนดูอยากให้ทำเมนูอะไรมาให้ ท่านผู้ชมรับดูรับฟังกันเดี๋ยวผมก็จะทำเมนูนั้นมาให้ โยนไปลูกน้องมีลูกน้องเต็มข้างหลังเลย ก็เป็นวิถีชีวิตที่ว่าวันนี้ว่างไม่มีงานรถช่างว่างแล้วหิว อยากกิน KFC ก็เลยจัดมา อันนี้ผมก็เพิ่งกินต่อหน้ากล้องครั้งแรกนะ ผมก็จะเก่งๆนิดนึง อาจจะไม่ได้ทำเหมือนช่องอื่นนะ ว่ามีความที่เก่ง ว่ากินต่อหน้ากล้องครั้งแรกเลยอันนี้ ปกติก็กินเหมือนทั่วไปกินกินกินไปเลย ฝั่งไหนได้ไปบ้างแล้ว ฝั่งโน้นได้ไอ้ฝั่งนี้ได้ยัง เอาไป ลูกน้องเยอะ วนเวียนวนเวียนกว่าจะถ่าย แต่คนดูกินก็คงจะอิ่มกับผมด้วยแหละ ลูกน้องข้างหลังอะ เปิดมือ นี่นะทุกคนดู แจมแจม เป็นเมนู มื้อเช้าแต่อยู่ใน เวลาเที่ยงของวัน อร่อยนะ ก็ไปเปิดคลิปไว้เลยว่าจะมีวิธีการทำรถอีกคลิปหน้านะ อาจจะเป็น EP ไหนหรือคลิปไหนผมก็ไม่แน่ใจนะ สอนไล่ปั๊มเบรกปั๊ม 8.1 งาน CNC นะ คันข้างหลังผมเอง เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ทุกท่านได้ดู แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า ตอนนี้กำลังรอปั๊มมาใหม่ รอปั๊ม 8.1 อยู่ คนข้างๆมันกินไม่พูดเลยทุกคนดูดิ มันแท้เสร็จแล้วมันก็ให้ลูกน้องเลยอ่ะ มันไม่รู้จะพูดจาบ้างเลย ทุกคนก็จะเห็นมือมันวุ่นวายอยู่ในถาดนี่แหละ มาลูกน้องผมอยากเข้ากล้องมันนะนี่ คนอื่นกินเนื้อนะผมยังแท้กระดูกเลย ชอบ ขออนุญาตใช้ฟัน มันเริ่มเข้าถึง signature แล้วทุกคน เริ่มอร่อยแล้ว signature เป็นไฟบ้าง เมนูนี้อร่อยเอาเรื่อง อ่ะทุกคน ก็ขอเวลากินต่อนะ กินส่งชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวบีบซอสยั่วนิดหนึ่งก่อนปิดคลิป นี่ ก่อนปิดคลิป ก็สำหรับคลิปนี้มาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูว่า ไก่ KFC นี่สุดยอดนะ มื้อเที่ยง แต่เป็นมื้อเที่ยงของคนอื่น แต่เป็นมื้อเช้าของผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย บ๊ายบาย ไปแล้ว ขออนุญาตกินต่อ ไป